เทคนิคการตัดสไลด์ย้อมพิเศษด้วยวิธี Congo red การย้อมพิเศษด้วยวิธี Congo red เป็นการย้อมทางพยาธิวิทยา โดยจะย้อมเพื่อดูการสะสมของอะไมลอยด์ในเนื้อเยื่อ โดยเมื่อดูภายใต้แสงจากกล้องจุลทรรศน์ปกติ จะพบการสะสมของอะไมลอยด์เป็นปื้น หรือก้อนสีแดงปนชมพู และเมื่อดูด้วย polarized light บริเวณปื้นหรือก้อนนั้นจะเรืองแสงสีเขียวอ่อน โดยเทคนิคหนึ่งที่สำคัญในการย้อมพิเศษด้วยวิธี Congo red คือการตัดชิ้นเนื้อให้มีความหนามากขึ้น เพื่อให้บริเวณอะไมลอยด์ติดสีชัดยิ่งขึ้น ขั้นตอนแรก ปรับไมโครโตมให้ตัดชิ้นเนื้อที่ความหนา 5 ไมครอน ตัดชิ้นเนื้อที่ความหนา 5 ไมครอน ลอยชิ้นเนื้อในอ่างลอยชิ้นเนื้อ ช้อนชิ้นเนื้อด้วยสไลด์ เป่าสไลด์ให้แห้งและนำสไลด์เข้าอบ อบสไลด์ที่อุณหภูมิ 70 องศา 30 นาที ดีพาราฟีนโดยจุ่มสไลด์ลงในไซลีน 2 โถ โถละ 5 นาที ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ 2 โถ โถละ 2 นาที 95% แอลกอฮอล์ 2 โถ โถละ 2 นาที จากนั้นจุ่มสไลด์ลงในน้ำกลั่น หยด 0.5% Congo red ให้ท่วมชิ้นเนื้อ จับเวลา 10 นาที ล้างสีส่วนเกินด้วย 0.2% โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ล้างน้ำประปาไหล จากนั้นจุ่มสไลด์ลงในฮีมาทอกซิลิน จับเวลา 3 นาที จากนั้นจุ่มสไลด์ลงในลิเธียมคาร์บอเนต จับเวลา 1 นาที ล้างน้ำประปาไหล ดีไฮเดรตโดยจุ่มสไลด์ลงใน 95% แอลกอฮอล์ 2 โถ ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ 2 โถ และไซลีนอีก 4 โถ จากนั้นเปอร์เมาท์สไลด์ โดยหยดน้ำยาเปอร์เมาท์ลงบนสไลด์ ปิดด้วยแผ่นโคเวอร์กลาส ไล่ฟองอากาศออกจากสไลด์ เช็ดน้ำยาเปอร์เมาท์ส่วนเกิน ตรวจสอบผลการย้อมด้วยกล้องจุลทรรศน์ ผลการย้อม อะไมลอยด์ติดสีแดง นิวเคลียสติดสีน้ำเงิน